ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับวันนี้เรามีเรื่องราวของหนิงปณิตานะครับที่ออกมาเผยภาพล่าสุดดีเจมะตูมนุ่งขาวเข้าปฏิบัติธรรมกับแม่ชีศันสนีย์ที่เสถียรธรรมสถานหลังเจอมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ชาวเน็ตร่วมอนุโมทนาบุญและต่างเป็นกำลังใจให้กับดีเจมะตูมเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เรียกได้ว่าเงียบหายไปนานสำหรับโลกออนไลน์โลกโซเชียลเลยกับดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชรนะครับหลังจากที่เข้าตรวจรักษาโควิด สิบเก้า จนหายดีและได้รับโทษเนื่องจากจัดปาร์ตี้วันเกิดทำให้มีผู้ติดเชื้อดังกล่าวหลายหลายรายนะครับรวมถึงเจ้าตัวด้วยนอกจากนี้ยังโดนกระแสดราม่าบนโลกโซเชียลอย่างมากจนเจ้าตัวขอพักงานและหลบไปพักกายพักใจไม่ได้โพสต์การเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมเลยนะครับล่าสุดทางด้านหนิงปณิตาธรรมวัฒนะนักแสดงและผู้จัดการคนเก่งได้ออกมาเผยภาพของดีเจมะตูมขณะนุ่งขาวห่มขาวไปปฏิบัติธรรมที่เสถียรธรรมสถานกับแม่ชีศันสนีย์ ลงอินสตาแกรมโดยระบุข้อความว่าการปฏิบัติธรรมจะทำให้เราเห็นทุกข์และได้เปลี่ยนเหตุ ที่ใดมีธรรมที่นั่นปลอดภัยเสียใจเมื่อทำผิดบ่งบอกว่าภายในจิตใจยังมีจิตสำนึกแต่จะให้ดีจงฝึกให้มีสติก่อนลงมือทำจะได้ไม่ผิดซ้ำซากทำให้ดีในวันที่ยังมีโอกาสอย่ารอให้วันที่หมดโอกาสมาถึงแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุดทั้งนี้นอกจากภาพดังกล่าวมีการเผยแพร่ออกไปแล้วนะครับก็ได้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นร่วมอนุโมทนาบุญกับดีเจมะตูมและหนิงปณิตาเป็นจำนวนมาก ต่างขอให้มะตูมเข้มแข็งทั้งกายและใจรักษาสุขภาพใจให้ผ่านมรสุมครั้งนี้ไปได้อย่างรวดเร็วด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มาอัปเดตของด้านดีเจมะตูมนะครับหลังจากหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงกันเป็นระยะเวลานานท่านใดมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ได้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ